Fantastic Four อลเวงอลวนซะเหลือเกิน
เรียกได้ว่ามีวิบากกรรมเยอะมากเลยฮะ ของ Fantastic Four เนี่ยฮะ
ครับ ใช่ Fantastic Four เรื่องใหม่นะที่กำลังจะทำ
อ่า
โดย Marvel
ต้อง
โปรเจกต์ความหวัง
อ่า ก็ต้องมาลุ้นนะฮะว่าเขาจะซ้ำรอยกับภาคก่อนๆหน้าหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ทำมามันแทบไม่ปังสักภาค
แต่ผมจะบอกเลยว่าทรงมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ทำไมอะครับ
ก็เอาง่ายๆนะผมขอไล่ไทม์ไลน์ก่อนเลยให้เพื่อนเพื่อนได้เห็นกันชัดๆอย่างแรกเลยนะโปรเจกต์เนี่ยมันถูกประกาศตั้งแต่ปีสองพัน สองพันสิบเก้า ตอนที่ Marvel เขาซื้อ Fox นั่นแหละ
ก็ประมาณห้าปีที่แล้ว
อ่าสองพันสิบเก้า ประกาศว่าโปรเจกต์ Fantastic Four เนี่ยกำลังเริ่มพัฒนาแล้วแฟนมันก็กรี๊ดเลยอ้ามาแล้ว Fantastic Four ของคอยนั่นแหละแล้วพอประมาณปีสองพันยี่สิบก็ได้ประกาศผู้กำกับทันทีเออแต่เป็นปลายปีนะหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีเป็นจอห์นวัต
ฮะ
จอห์นวัตนี่เอ่อกำกับพวก Spider-Man มา Spider-Man หนึ่ง สอง สาม ผ่านมือเขาหมด Final Destination ภาคหกอย่างเงี้ยคือถ้าสำหรับผมผมว่าเขาก็ไม่ได้มีทรงจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะ
ฮะ
แต่ก็นั่นแหละได้ผู้กำกับก็ยังดี
อ่า มีชื่ออยู่
ใช่คือคืนเลยแฟนคือคืนคือคืนอยู่ได้ไม่กี่เดือนต้นปีแม่งประกาศไล่จอห์นวัตออกแล้ว
เอ้า
บอกจอห์นวัตจะออกโปรเจกต์ไปแล้ว
ซะงั้น
กลับไปนอนวัดเรียบร้อย
จอห์นนอนวัดหรือเปล่าเนี่ย
เออพอพอจอห์นวัตออกมันก็มีกลางปีเขาก็ประกาศใหม่ว่าเนี่ยเราจะฉายแล้วนะในปีสองพันยี่สิบสี่เออประกาศวันฉายแล้วผู้กำกับไม่ยังไม่มีเลย
นักแสดงก็ยังไม่ได้
ได้อะไรก็ยังไม่ได้มันประกาศวันฉายละเออแล้วก็บอกด้วยนะว่าเนื้อเรื่องอ่ะจะไม่เป็นแบบ original นะมันจะมีการดัดแปลงนิดหน่อยอาจจะดัดแปลงแบบวิธีการได้พลังเอออาจจะเป็นเนื้อเรื่องแบบช่วงที่ได้พลังมาแล้วหรืออะไรเงี้ยคือจะไม่เหมือน original ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ช่วงอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกตราบใดที่มันยังเป็น Fantastic Four นะเพราะหลายๆตัวมันก็ดัดแปลงพลังไปเยอะอย่างวันด้าอะไรเงี้ยก็ดัดแปลงพลังไปเยอะ
ฮะ ฮะ
ยังไม่พอพอเสร็จปุ๊บกลางปีเขาก็เหมือนแบบดำเนินการอย่างรวดเร็วได้ผู้กำกับคนใหม่อย่างแมตต์เชคแมนมาเออ
เอ๊ะเขามีผลงานอะไรบ้างไหมฮะ
เออเอาจริงปะไม่มี
<chuckles>
มันเป็นผู้กำกับซีรีส์รัวๆ
แบบสายซีรีส์
เออซีรีส์แบบ Game of Thrones สองสามตอนเงี้ยเออ WandaVision เงี้ยแล้วก็แบบซีรีส์หลายๆเรื่องแบบเต็มไปหมดเป็นสิบซีรีส์เลยนะแกเป็นผู้กำกับสายซีรีส์แล้วตอนแรกเห็นว่าแกกำลังจะได้กำกับ Star Trek ภาคใหม่เออแต่ว่าเห็นว่าแกถอนตัวมาเพื่อรับเป็นผู้กำกับของ Fantastic Four เลยนะ
โอ้โหรักมาเวลมากอะเนี่ย <chuckles> ถอนสตาร์เทค
ไม่หรอกแต่ถ้าดูถ้าดูสเกลแล้วก็เอา Marvel ดีกว่าปะ
อ่ามัน
เออ
ขายง่ายกว่า
เออแล้วแล้วตอนนั้นช่วงปีสองพันยี่สิบสองนี่ Marvel ก็ยังไม่โดนด่าเยอะขนาดนี้นะ
ฮะ
เออ
ยังยังกระแสดีอยู่
เออยังไม่หนักขนาดนี้ก็ Fantastic Four นะเป็นใครใครก็อยากเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
แล้วต่อมาปลายปีสองพันยี่สิบแม่งก็ประกาศขอโลกเลื่อน <laughs> บอกไม่ฉายแล้วนะสองพันยี่สิบสี่อ่ะขอเป็นกุมภายี่สิบห้าแล้วกัน
<chuckles> โอ้โห น่าจะมีปัญหาเยอะเกินหรือเปล่า
ใช่กุมภายี่สิบห้าแล้วมันก็เงียบไปจนไปต้นปีสองพันยี่สิบสามมีข่าวออกมาอีกสั่งแก้สคริปต์ทั้งหมด อืม
อ๋ออาจจะเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่าวะตอนนั้นมันมีข่าวของอ่าไอพี่โจนาธานเมเจอร์
อ่าพี่แคง
อ่า
พี่แคงซ้อมแฟน
อ่า
เออก็พอพี่แคงซ้อมแฟนปุ๊บแต่ตอนนั้นเท่าที่ผมจำได้รู้สึกยังไม่โดนดำเนินคดีนะแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องคดีความมาแล้วล่ะก็กลิ่นน่าจะมาแล้ว
กินมันก็ไม่ดีแล้วอ่ะ
เออกลิ่นน่าจะมาแล้วแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าพี่แคงของเราโดนปลดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขา ถูกศาลสั่งว่าผิด แต่ว่าโดนจำคุกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนจะไม่โดนเหนือจะรอลงอาญามั้งคดีมันไม่ร้ายแรงขนาดนั้นใช่แต่ก็ก็คือพูดง่ายๆศาลก็ยืนยันว่าเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้นจริง
น่าจะ อยู่ฮะ อ่ามันผิดจริง
อืมมีการทำร้ายร่างกายแฟนตัวเองจริงๆมาเวลก็ไม่เอาไว้ไล่ออกทันทีแล้วก็ยุบโปรเจกต์แข่งทั้งหมด
ก็คือเราจะไม่ได้เห็นแคงเป็นตัวร้ายหลักของมาเวล
ใช่อาจจะมีตามสัญญาผมว่าอาจจะมีแบบมาทำจบให้มันจบจบไปอ่ะ
อ่า
อย่างตอนแรกที่เขาจะว่าเป็นอเวนเจอร์ภาคใหม่จะเป็นชื่อ Kang Dynasty
อ่าฮะ
ก็โดนยกเลิกไปแล้ว
อ่าอาจจะเปลี่ยนไป
เออ เขามีข่าวลือว่าจะเป็นชื่อแบบ Incursion แทนแล้วพอสั่งแก้สคริปต์แล้วเนี่ยเพราะอาจจะเป็นเพราะแคงนะแต่นี้จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่แค่เดาๆกัน ประมาณปลายปีสองพันยี่สิบสาม ก็ประกาศแล้วว่าเนี่ยต้นปีสองพันยี่สิบสี่จะถ่ายแล้วนะเว้ย
อ่า
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่บอกนักแสดงนะยังไม่ได้นักแสดง
อ่าแต่ที่ผมจำได้เดี๋ยวเหตุการณ์นี้ก็คือคนดีใจกันมาก
เออ
ในที่สุดมันก็ได้ทำจริงๆสักที
บอกจะถ่ายแต่ยังไม่มีนักแสดง
ยังไม่ประกาศเลย
ไอ้กูว่าอะไรของมันวะแต่ไม่เป็นไรใจดียังสู้เสืออยู่ประมาณต้นปีสองพันยี่สิบสี่มาแล้วปีนี้ป่าวะ
อ่าปีนี้แหละครับ
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีประท้วงเกิดขึ้น
อ่าไอ้ แซก อัฟตา ชมรมของนักเขียนนักแสดง
อ่าก็คือพูดง่ายๆมันเกี่ยวกับการที่ว่านักแสดงกับนักเขียนเนี่ยหรือคนเขียนบทเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้ครับรับรับค่าแรงที่ไม่เป็นธรรมเออแบบว่าไม่เป็นธรรมเลยแบบได้เงินน้อยมากอะไรเงี้ยแก้บงแก้บทให้ แล้วก็มีข่าวมาอีกว่าแบบเออฮอลลีวูดเนี่ยเริ่มจะพยายามใช้ เอ ไอ
มาแทนที่
ในในการช่วยเขียนบท เออลดเล็กลดลดงานเขาลดแรงเขาไปอีก
โอ้โหใครจะไปยอมฮะ
เออเขาก็โกรธจนมาท้วงกันตุ้มตามตุ้มตามเออก็ที่ตอนนั้นมันมีใน หนังรอบปฐมทัศน์ของอะไรนะโอไอออฟเฮมเมอร์ป่ะ
ครับ
เออที่เขาเดินออก
น่า
เออจากรอบปฐมทัศน์กันเลย
เลยผมว่ามันมีเอฟเฟกต์เยอะมากแบบว่าหนังหลายเรื่องหยุดถ่ายในช่วงนี้เยอะ
ใช่เขาเดินออกกันไปเลยแบบว่าเพื่อยืนอยู่ข้างเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานของ
อ่าสมาคม
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดีในที่สุด
ฮะ
มันก็ประกาศนักแสดงแล้ว
อ่าก็คือเป็นรูปเป็นร่างแล้วของจริง
อ่ะ คุณต้นช่วยบอกหน่อยครับนักแสดงมีใครบ้าง
อ่าก็นักแสดงก็จะมีเอ่อเปโดรปาสคาลนะฮะที่จะมารับบทเป็นลีดิชาร์ดฮะ
เปโดที่เป็น ไอ้นี่ใช่ไหมเมโนโลเนีย
โอ้ใช่ฮะแมนดาโลเรียนหรือใน The Last of Us อย่างเงี้ยฮะเป็นโจเอล
เฮ้ยคนนี้ดีอยู่คนนี้ดี
ครับคนต่อมาก็คือวานเนสซ่าเคอร์บี้ครับที่จะรับบทเป็นซูอีสตอมอะ
เอ้ยไอ้นี่จาก Mission Impossible ถูกป่ะ
อ่าใช่ครับ
แม่ไม้ขาว
แม่ไม้ขาว
อุ้ยสวยคนนี้สวยมาก
ครับคนต่อมาครับโจเซฟควินครับจะรับบทเป็นฮิวแมนทอร์นะ
ไอ้นี่นี่มัน Stranger Things
อ่าใช่
หนุ่มดีดกีตาร์บนหลังคาเรียกค้างคาวยักษ์มาแดก
หนุ่มยักษ์ ใช่ครับ ผม
เออ
แล้วก็คนสุดท้ายครับอีบอนมอส บัสแรชครับ ก็จะมาเป็น The Thing ฮะ
ไอ้คนนี้ผมเห็นหน้าอยู่หลายๆเรื่องนะแต่ว่า
อ่าผมคุ้นๆว่า
แต่ว่ามันไม่ได้เด่นมาก
ไม่ได้เด่นล่าสุดที่ผมเห็นแกก็อ่า No Hard to Feeling ของเจนลอฮะ ที่จะเล่นเป็นผัวเก่าของเจนลอคนขับรถยกอะฮะ
อ๋อ
คนนั้นนะฮะ
ก็อย่างว่าแหละครับก็เขาคาดหวังว่ามันจะอยู่ใน
ซี จี ฮะ
ซี จี อยู่ในชุดของไอ้ The Thing ตลอดเออแล้วก็มันมีเขาใส่เขามานิดนึงด้วยนะว่าเขาบอกว่ารอบนี้ The Thing จะเหมือนกันใน comic มากทั้งรูปร่างหน้าตาและ character
แต่แบบเคารพความเป็น comic มากขึ้น
เอออย่างนั้นเลยจะแบบนี่คือ The Thing เลย
อืมมันน่าสนใจนะฮะ อยากดูเลย
แล้ววันนี้เรื่องที่เราจะพูดกันเพราะว่าเราแอบไปเห็นมานิดนึงว่าเรื่องย่อของ Fantastic Four เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนคุณต้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมก็เอาคร่าวๆเลยนะฮะ ที่เขาบอกว่าเรื่องราวอ่ะมันจะ setting ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ฮะ
อดีตอย่างนั้นนะ
ในอดีตครับอยู่ในช่วงประมาณยุค หกสิบ อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วมันก็จะเหมือนมีว่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ Incursion ป่ะฮะ
ใช่ In Incursion เนี่ยในในของ Marvel นะมันคือหมายความว่าจักรวาลเนี่ยสองจักรวาลนะมันจะชนกัน
อืม
มันเลยมีแค่สองทางเลือกปล่อยให้ระเบิดไปทั้งคู่หรือว่าจะไปทำลายอีกจักรวาลหนึ่งก่อน
อ๋อเพื่อให้จักรวาลตัวเองอยู่รอด
เอออย่างนั้นเลยมันมันแบบมันกลายเป็นอย่างนั้นไปเลย
อุ้ยอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้สนุกนะฮะน่าดูนะฮะ
ก็ก็น่าสนใจอยู่
จักรวาลไฟท์กันอย่างนี้
อืมเพราะว่าอย่างอย่างในเนี้ยก็ก็เห็นว่าแบบถ้า Fantastic Four มันเกี่ยวกับ Incursion เพราะใน leak ที่เห็นมาหน่อยๆไม่ใช่ leak หรือเรียกว่าเรื่องย่อที่เห็นมาหน่อยๆเขาบอกว่าเกี่ยวกับในยุคสมัยนั้นอะไปเจอกับ Incursion เข้าในในจักรวาลของ Fantastic Four นะ
ฮะ
ไปพบแบบว่าเหมือนสบปัญหา Incursion เข้าและ Reed Richards เนี่ยจะต้องพยายามหาทางรอดเพื่อให้จักรวาลตัวเองรอด
อืมก็เลยทำทุกทางก็เลยเป็นเรื่องราวของภาคนี้
ใช่แต่ที่ผมสงสัยอยู่อย่าง
ครับ
มันมีข่าวลือหนาหูมาเลยแต่ยังไม่ประกาศนะว่าตัวร้ายอ่ะจะเป็นกาแล็กตัส
ว่า อืมไอพี่ตัวกินดาวใช่ไหม
ใช่แต่ว่างงว่ามันเกี่ยวอะไรกับ Incursion วะถ้ามันมี Incursion แล้วเนี่ย
อ่า
ไอ้กาแล็กตัสเนี่ยมันจะมาเกี่ยวอะไรอีกถูกปะ
อีกฝั่งส่งมาเปล่า
อีกฝั่งส่งกาแล็กตัสมากินเหรอ
<chuckles>
เอ้ยเอาเรื่องยังวะหรือว่าแบบกาแล็กตัสจะมากินแล้วแบบว่า Fantastic Four พยายามจะหยุดและอีกฝั่งก็แบบข้ามมาเพื่อที่จะให้กาแล็กตัสแดกแม่งมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
วุ่นวายนะฮะ
แต่ว่าคร่าวๆก็มีว่ากาแล็กตัสแล้วก็จะมีตัวผู้นำทางรอบนี้เป็นผู้หญิง
อืมผู้นำทางของการกัด
ใช่ปกติผู้นำทางของกาแล็กตัสเนี่ยมันมีหลายคน
อ่า
เออคือหลักๆแล้วผู้นำทางของกาแล็กตัสเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าคนเสียสละที่อยากปกป้องบ้านตัวเองอ่ะเหมือนเวลากาแล็กตัสจะไปกินดาวไหนเงี้ย
ฮะ
เออมันก็จะบอกอย่าหยุดเถอะอานนท์เดี๋ยวข้านำพาเจ้าไปกินดาวดวงอื่นเองอร่อยกว่านี้
อ๋ออยากกินที่นี่ไปตรงนู้นอร่อยกว่า
เออกินเออ ไปกินนู้นแล้วมันก็เสียสละนำไปกินที่อื่น
อ๋อ
เหมือน Silver Surfer ที่มันนำมากินโลกอ่ะ Silver Surfer มันก็เสียสละอย่าอย่ากินดาวมัน
ฮะ
ไปดาวโลกดีกว่าอร่อยกว่าเยอะเออ
อ่า เออพูดถึง Silver Surfer เขาก็ว่าภาคนี้ก็จะมีปรากฏตัวด้วยนี่ใช่ไหม
ก็ไม่รู้ไงว่าเป็นผู้นำไอ้ผู้นำทางจะเป็นใครหรือบางทีมันอาจจะมาเป็นทีมเลยก็ได้
อ่า แบบ Silver Surfer มาพร้อม Galactus เนี่ยฮะ
แบบมาพร้อมผู้นำทางคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อ่
เออ
แก๊งคาราวานมาเลย
อาจ เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ขนมาแล้วก็ภาพนี้ครับเขาเห็นบอกว่าจะมีการปรากฏตัวของเฮอร์บี้ครับซึ่งเป็น เอ ไอ ของ Reed Richards นะที่จะแบบว่าเป็นผู้ช่วยเหมือนคล้ายๆจาวิสนะฮะ ที่มันจะมีบทบาทมากขึ้นที่แบบว่าในการดำเนินในเรื่องของภาคนี้นะ
แล้วเห็นว่าจะมีไอ้นี่ด้วยนะครับลูกชายของลีดและซู
อ่าที่ชื่อว่าแฟรงกินใช่ไหมฮะ
แต่ใน comic มันตัว bug มันไม่ใช่เหรอวะ
โคตรโกงเลยดีกว่าฮะ
พลังมันมีอะไรบ้างนะครับ
ก็หลักๆก็คือมันสามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้แบบไม่จำกัดนะฮะ แล้วมันเขาว่ากันว่ามันคือ Omega Mutant นะฮะ ที่แบบว่าวันด้าว่าเก่งแล้วแมกนิโตว่าเก่งแล้วยันประมาณชี้เล็บของไอโอเมก้า
ก็เห็นว่ามันแบบมันสร้างอะตอมมันเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงมันชุบชีวิตคนได้
ใช่
มันอาจจะคือเอาง่ายๆคือมันทำอะไรก็ได้
อ่า
เออ
เปลี่ยนความจริงได้ก็น่าจะ
แต่ผมว่าเขาก็คงแก้บทแหละ นะแก้บทให้มันมีความสามารถสักอย่างอาจจะทรงพลังแต่ว่าไม่ทรงพลังขนาดนั้นข้ามเวลาหรือเปล่า
อืม อ่าข้ามข้ามเวลานี่ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นข้ออ้างแบบในการพาพวก Fantastic Four มาเจอกับฮีโร่ยุคปัจจุบัน
อืม
แบบโดยไม่ต้องอ้างทฤษฎีอย่างอื่นแบบให้มันซับซ้อนอ่ะก็ใช้พลังของในตัวแฟรงกินทีเดียวก็จบจบ
ถือว่าน่าสนใจมากนะผมว่า Fantastic Four เนี่ยนอกจากโลกเลื่อนของมันโลกไม่มีผู้กำกับโลกอาจจะได้นักแสดงที่แบบดูน่ากลัวเหลือเกิน
ครับ
ผมว่ามันยังมีความน่าสนใจอยู่
อ่าใช่ครับ
อ่า อืม
แล้วเราก็ต้องมาลุ้นด้วยว่ามันจะซ้ำรอยกับภาค สองพันสิบห้า หรือเปล่า
โหแต่ผู้กำกับแม่งเป็นสายซีรีส์กลัวเลยว่ะ
อ่ากลัวว่ามันจะไม่สามารถเอาหนังอยู่ทั้งเรื่องได้
โอ้กลัวเหมือนกันกลัวแบบมันมันไปไม่ถึงเนี่ย อืมแต่ก็ต้องรอดูไม่มีทางเลือกแล้ว
ใช่ครับ
อืมมาไงไปงั้นเอาใจช่วยกันต่อไป
ใช่ฮะ
อืมแล้ววันนี้นอกจากข่าว Fantastic Four แล้วมีอะไรอื่นมาเล่าให้เพื่อนฟังไหมครับ
ก็มีข่าวข่าวของวงการ มาร์เวล เพิ่มเติมนะฮะก็คืออ่าตัวซีรีส์ Eye of Wakanda เนี่ยยังไม่ถูกยกเลิกนะ
ยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ครับก็เหมือนจากก่อนหน้านี้ที่บ๊อบไอเกอร์มาประกาศนะฮะที่ว่าจะมีการยุบโปรเจกต์หนัง
อืม
มาร์เวล หลายเรื่องอะไรเงี้ยล่าสุดก็คือตัวทางอ่าแบดวินเดอร์บอมเนี่ยฮะแกก็ของโปรดิวเซอร์ของซีรีส์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าตัวซีรีส์นี้ยังอยู่นะยังไม่ไปไหนยังเป็นซีรีส์ที่แบบว่ายังไปต่อ
ก็ เอาจริงผมคิดว่าเขาคงไม่ยกเลิกหรอกเพราะว่า Eye of Wakanda มันก็ไม่ได้แย่นะ
ไม่ได้
แล้วก็คือถ้าจะพูดกันเรื่องที่เขาบอกว่าจะลด message อะไรลงเนี้ย
ฮะ
คือ Eye of Wakanda หรือว่าแบบพวกพวกพวก Wakanda ผมว่ามัน
อ่า
message มันไม่ได้หนาอะไรค่ะมันก็คือเนื้อเรื่องฝั่งทวีปทวีปหนึ่งเฉยๆเออมันท่านใน concept อยู่แล้วใช่ผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรมากแค่เขียนบทให้ดีก็พอ
ใช่ มันชัดในตัวของมันแล้วไม่ต้องอะไร อ่า อ่าใช่ครับซึ่งไอตัวซีรีส์ Eye of Wakanda เนี่ยเขาจะนำเสนอเป็นแบบทรงแอนิเมชันนะประมาณแบบ What If
โอเคเอ้ยแต่ขออย่างนะ
ฮะ
ไอแบบเอาแบบ Ironheart ใส่มานี่ไม่เอาแล้ว
อ่า
อันนั้นน่าเกลียดนะ
อันนี้
คืออันนั้นคือ หมั่นเลยบอกว่าแบบคือแค่เห็นว่าเป็นคนดำเหมือนกันก็เลยจะยัดเข้ามาอย่างนั้น
เออมันมันแล้วก็ไม่มีบทแบบให้มันให้เรา cheer up
ว่าจะใส่เข้ามาทำไมวะเออใส่เข้ามาทำไมวะ
ใส่แล้วไม่มีความ cheer up ให้ด้วยอะ
เออโอ้โหปวดหัวเลยอ่ะต่อต่อโทษโทษครับ
ครับแล้วก็เพิ่มเติมของในซีรีส์วากันดานี้นะฮะเมื่อก็คือมันจะเป็นการเล่าเรื่องราวของนักรบในตำนานของวากันดาครับที่ชื่อว่าวากันแดนเนี่ย
เป็น Black Panther ป่ะเนี่ย
น่าจะเป็น Black Panther รุ่นเก่ารุ่นก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืมเอ้ยแต่เป็นแอนิเมชันมันก็ มันก็ทำอะไรก็ได้ป่ะ
อ่าใช่ครับ
เออมันก็ง่ายหน่อย
เล่นเล่นง่ายหน่อย
เออง่ายหน่อย
ครับผมมาที่ข่าวต่อไปครับผม ก็คือตอนนี้ทาง Sony Pictures ครับเขาได้เริ่มพัฒนาแอนิเมชันภาคภาคแยกของ Spider-Woman กันแล้วฮะ
Spider Woman
ใช่ครับ
เงาอีกแล้วเหรอ
น่าจะสตูดิโอกับที่ทำ Across Spider-Verse หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นแอนิเมชันเนี่ยฮะ
อืมแอนิเมชัน
คนละสตูกับที่ทำ Madame Web นะ
แต่ผมว่าถ้าเป็นแอนิเมชันน่าจะน่าจะสวยกว่านะเพราะอย่างเกวนในเรื่อง
อ่า
Spider-Verse นี้ก็มีเสน่ห์
อ่าใช่ครับ
เออเป็นตัวละครที่แบบ ผมชอบเลยนะเอาจริงผมชอบมากกว่า Miles Morales รู้สึกว่ามันแบบมันลึกแล้วมันก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเออ
อ่าใช่ครับซึ่งอันนี้เขาก็เหมือนวางตัวผู้กำกับและนักแสดงไว้เรียบร้อยแล้วฮะซึ่งแบบนักแสดงที่แบบจะเอาเข้ามารับบทตัว Spider-Woman ก็คือแบบให้เสียงพากย์เสียงอะไรเงี้ยก็มีคร่าวๆก็คือ Rebecca Ferguson ฮะก็คือนางเอกจาก Mission Impossible
อืม
อ่าแล้วก็ Ana de Armas ครับ นางเอกจากเจมส์บอนด์
แต่ภาคเสียงของผมเฉยๆ
อ่าครับผม
แล้วเออแล้ว Spider Woman นี่คือไอคนที่มันใส่ชุดแดงใช่ไหม
ใช่เป็นผู้หญิง
เออ อ่านึกออกแล้ว แล้วมันคือเป็น Spider-Verse ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ แล้วก็มาที่ข่าวต่อไปครับ อันนี้เรายังไม่ไปจาก Spider-Verse ครับ เพราะว่าเหมือนว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนนี้ครับ ทางอ่า Sony จะปล่อยตัวแอนิเมชันเป็นภาคก่อนของเรื่องราว Across Spider-Verse ให้ชมฟรีทาง YouTube ฮะ
อ๋อฟรีไปเลย
ใช่ครับ
ปล่อยไปเถอะอันนั้นปล่อยไปเถอะ
แต่เขาบอกว่าเขาจะทำมาในแนวแบบสยองขวัญนะ เป็นเป็นแบบเรื่องราวของ Miles Morales ก่อนภาคแรกอะฮะ
มึงมึงทำเอามันเหรอ ฮะอันนี้คือมึงทำเอามันเหรอ หรือหรือว่ามึงทำไว้ก่อนแล้วแล้วก็โยนยุบไปไปทำอย่างอื่นต่อแล้วเอาของเก่ามาบอกว่ามาแก้ใหม่อย่างนี้เหรอ
อาจจะเป็นแค่แบบอาจจะเขียนบทไว้แล้วแบบมีตอนแรกแล้วโซนี่บอกว่าเฮ้ยไม่เอา
เพราะส่วนใหญ่
ช่วงแรก
ส่วนใหญ่ไอ้โปรเจกต์ที่ไอ้โปรเจกต์ที่ปล่อยฟรีชอบทรงเนี้ย
อ่าฮะ ก็กลัวว่ามันอาจจะเป็นแบบช่วงแรกที่เหมือนทำมาแล้วเขาไม่เอาตัวในหนัง
แต่ไม่เป็นไรเราเป็นคนดูเราได้ดูฟรีเรา
ใช่
ทำมาเลยอืมทำมาเลย
ไปดูครับชื่อได้ชื่อว่า The Spider-Man Within ครับผม
อืมแต่ว่ามึงอย่ารีบอย่ามาเอาเวลามาทำพวกนี้เยอะนะมึงรีบเอาไปทำภาคต่อไป
อ่าค้างมากครับ
เออมึงจะมาปล่อยอะไรนี่เล่นเด้อเธอมึงรีบไปทำภาคใหม่ดิเสียเวลาเหลือเกิน
ครับแล้วก็ข่าวสุดท้ายครับผม เห็นก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวที่เรียกว่าอ่า มาร์เวลจะรีเมค Ghost Rider ใช่ไหมครับ ซึ่งล่าสุดอ่ะมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมมาว่า Ghost Rider ที่จะรีเมคเนี่ยจะไม่ใช่ตัวเดียวกับที่มันอยู่ใน ชิลด์อะ
Agent of Shield อะนะ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้ Agent of ชิลด์ อะตอนนั้นมันจะเป็นอ่า Robbie Reyes
เออแต่มันเท่นะตัวนั้นอะ
ใช่เป็น Ghost Rider ขับรถยนต์
เออตอนนั้นเท่นะ
แต่ว่าไอตัวที่เหมือนเขาจะรีเมคอาจจะเป็น Johnny Blaze ครับ
ตอนนี้เบสอีกแล้วเหรอไอ้นิโคลัสเคจหน้า
อ่าเหมือนซี่ขี่มอไซค์ฮะ สายขี่มอไซค์ฮะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอะในงาน ดี ยี่สิบสาม ฮะ ซึ่งเป็นงานประกาศของดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ช่างมาเถอะทำดีก็มา
อ่าใช่ครับ แล้วก็วางโปรเจกต์ว่าจะให้ฉายต่อจาก Moon Knight สองอะ
อ๋อไอ้ Moon Knight มันดีอ่ะน่าดูยังรอยังรอดูอยู่นะ Moon Knight อ่ะ
อ่าแต่ผมก็ผมรอ
ยังรอดู
Ghost Rider นะครับ เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ผมชอบมาก
อืมดูนิโคลัสเคจแล้วชอบตอนเด็กๆเลยที่ท่า
อ่าเอาเป็น comic ดีกว่า
อ่า
<laughs> comic กับเกมโตมากับพวกมันอย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ
ครับผม
ไว้เดี๋ยววันหลังเรามาเล่าข่าวอื่นให้ฟังเพื่อนฟังอีกถ้ามีความเห็นคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Fantastic Four ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยเลยครับจะตอบทุกคอมเมนต์เลยกดไลค์กดแชร์เราด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ